สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปตัวนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Printify นะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินลงทุน0บาทนะครับ Printify เนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างสินค้าและขายสินค้าเองและผลิตเองนะในต่าง ก็สามารถขายได้ในทั่วโลกนะ หน้าตาของ Printify ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ Printify เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแพลตฟอร์มสำหรับรายการสร้างสินค้าและผลิตสินค้า คือชื่อก็บอกแล้วเป็นสิ่งพิมพ์นะ สิ่งพิมพ์เนี่ยก็จะ สามารถพิมพ์ได้ในหลักๆ ก็จะเป็นเสื้อนะ เสื้อเป็นหมวก เป็นกระเป๋า เป็นเคสโทรศัพท์หลากหลาย ก็คือวิธีการทำงานก็คือเราเข้าไปออกแบบสินค้านะ ออกแบบสินค้าแล้วก็เขาก็จะมีร้านค้าหรือช่องทางที่ให้เราจัดจำหน่ายได้นะครับมาสามารถทั่วโลกนะ แล้วก็มีบริการ ผลิตแล้วก็สร้างสินค้าแล้วก็ขายแล้วก็ขนส่งแบบว่าโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรด้วยเงินลงทุนเริ่มต้นเพียง0บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย